โอ้โห มาฟังผลการโหวตของน้องๆโรงเรียนศึกษานารีวิทยากันดีกว่าครับถ้าผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนน้องๆ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แปลกแต่อีก สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เหมาะสมแต่เอ๊ะถ้าเกิดหัวใจมัน spark ปิ๊งปังขึ้นมาแล้วจะให้ทำยังไงดีล่ะครับคุณหมอพันศักดิ์ถึงจะเรียกว่าเหมาะสมไว้
การที่เรารักชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเราไปบอกเนี่ย น้องว่ามันผิดหรือถูกครับ ถูกอยู่แล้วนะครับมันถูกต้องอยู่แล้วเรารักใครชอบใครก็ต้องบอกเขาเพราะแอบรักข้างเดียวก็
ค่ะ
เป่าเปี่ยวหัวโตเนาะ
อืม
นะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราจะบอกอย่างไรล่ะมันจึงจะเหมาะสมกับวัฒนธรรมของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบใครเนี่ยเราเข้าไปตีสนิทเป็นเพื่อนกันเรียนหนังสือด้วยกัน
อืม ค่ะ
ชวนกันทำกิจกรรมที่ดีๆให้สังคมเพราะว่าแบบนั้นไม่มีใครว่านะ
ครับ
ถ้าเกิดเราฟังหนุ่มๆเขาหนุ่มๆส่วนใหญ่เขาก็โอเคนะว่าเข้ามาแบบน่ารักน่ารักนะครับนะเพราะฉะนั้นมันยังอยู่ที่ว่าวิธีการ
ค่ะ
approach
อืม
หรือวิธีการที่จะเข้าหาเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดเข้าหาแบบน่ารักไม่ใช่เป็นแบบว่าเราไม่มีคุณค่าเนี่ย เราเป็นคนมีคุณค่าแต่เราให้เธอดูซิว่าคุณค่าของเราเธอเห็นหรือเปล่าเวลาจะขายของเวลาจะอะไรต่างๆมันก็ต้องมี
ค่ะ
marketing นะอย่างนี้ไหม
ใช่การตลาด
นะให้การตลาดแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องเดินไปหาก็ได้มาจะส่งไลน์
ค่ะ
นะส่งอะไรนะอินสตาแกรม
ค่ะ
ส่งรูปไปให้เขาดูให้เขาส่งไปส่งมาส่งมาส่งไปส่งไปส่งมาแล้วมันก็ชอบกันไปก็เลยส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนนะน้องๆนะครับเริ่มต้นในการทำกิจกรรมที่น่ารักน่ารักร่วมกันหรือจะจะไปหาบ้านเขาอะไรบ้านเราต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ครับ
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดถามยุคนี้ครับ เชิญนะครับผู้ชายผู้หญิงก็เท่าเทียมกันแล้วเพียงแต่ว่าเข้าหาให้น่ารักเหมาะสมกับวัฒนธรรมอันดีงามของเราคงไม่มีใครว่าหรอกครับ
คุณหมอ confirm มาแล้วนะครับ โอเคอ่าพร้อมไหมครับ